สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับโอ้ เอา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ
มากับไผ
แล้วนะคะเมนูเปียกปูนใบเตยนะคะ
เอฟซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องติดตามตลอด
ไม่หรอ ครับครับ
นะคะวันนี้เรามาแจกฟรีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องอำเภอเต่างอยนะคะนี่เลยที่มาชมหมอลำนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะหยิบชิมได้เลยนะคะแจกฟรีค่ะคุณพี่สามารถด้านนี้ได้เลยนะคะรอบนี้แจกเลยเมนูเปียกปูนใบเตยสดนะคะซึ่งต้องบอกว่าอร่อยมากนะคะกะทิอร่อยดีของเราขาวข้นหอมมัน
อืม มารับ เดี๋ยวมีคน นัดมานะครับ มารับ ไอซิด
คนอยากเล่นเกมวันนี้เล่นได้เลยแต่คุณพี่หนูมีของรางวัลให้ด้วยนะ
สวัสดีครับ โอ้
ไปบอกที่สังกะสีมันว่ามันมันโล่งหัวมันต้องมันต้องตั้งบังนี่
ใครที่สามารถล้วงทองออกมาจากกล่องใบนี้ได้ภายใน
เอ่อ
แผ่นหนึ่ง
เวลา ยี่สิบ วินาที ไม่หล่นไม่ตกจะได้รับ gift card โลตัสค่ะนะซื้อสินค้าแทนเงินสดนะแทนเงินสดหนึ่งร้อยบาท
มา มาเล่นมาเล่นเอฟซีเพิ่น
ฝากติดตามนะครับฝากติดตามนะครับ
นะคูณห้ารางวัลใครสนใจมาเล่นเกมได้เลยนะ
ติดโอ้ติดตามแต่มือเจ้าเป็นละมือแรก
เออครับผมครับผม
เพราะวันนี้เดี๋ยวหนูเปิดโอกาสให้เล่นเลยมาต่อแถวเล่นเกมได้เลยนะคะใครที่เล่นไม่ได้วันนี้เราก็จะมีพริกแกงเขียวหวานให้ไปด้วยนะคะส่วนใครที่ลงได้ก็จะได้รับ
เพิ่นอยู่กับหมอลำ แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอออกไปเอาเพิ่นหน่อยนะ
gift card มีแค่ห้ารางวัลเท่านั้นนะคะมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะคะมาเลยค่ะมาล้วงทองได้เลยเดี๋ยวคุณพี่กินให้อิ่มก่อนอร่อยไหมคะ
ดอกนี่นี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตออกข้างนอกหน่อยครับนี่
อร่อยใช่ไหมคะนี่เลยจากใครยังไม่ได้ชิมนะคะเดินเข้ามาชิมได
อ๋อสวัสดีครับ
้ นะคะเมนูเปียกปูนใบเตยนะคะอยากเล่นเกมใช่ไหมคะ
หยุดยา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 
ใช่งานนี้เหรอ
พี่พร้อมไหมคะเดี๋ยวให้พี่จับเวลาก่อน
แมน แมน ครับ โอ้โห
ชิมขนมก่อนนะเดี๋ยวพี่ปอจับเวลาให้น้อง
มาผู้เดียว มารับเอาน้อง
ก่อนนะ
จ่ายตังค์แล้วก็เข้าไปปะ
กำลังจะหาอะไรกินอยู่
ยี่สิบวิยี่สิบวินะคะยี่สิบวินาทีนะคะ
ฮะ
กำลังว่าจะหาอะไรกินกันอยู่
ล้วงทองออกมาได้ไม่หล่นไม่ตกนะคะกติกาห้ามหล่นห้ามตกหยิบ
เดี๋ยวข้างในก็มี ฮะ
ตอนแรกว่าจะไปกินโรงทาน
ออกมาได้จะได้รับ gift card หนึ่งร้อยบาทอ่ะเริ่มเลยค่ะหยิบเลยจ้ะหนึ่งผ่านไปแล้วนะคะผ่านไปแล้วหยิบให้ได้นะห้ามหล่นห้ามหล่นค่ะห้ามวาง
อะไร
เด็กเข้าฟรีเหรอ
นะคะ เธอยังไงก็ได้ค่ะจับตรงยังไงก็ได้
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ดิ้งน้อย
ห้ามหล่นห้ามตกตรงๆค่ะตรงๆลูกตรงๆอีกนิดเดียวค่ะตรงๆนะคะผ่านไปเท่าไหร่แล้วผ่านไปเท่าไหร่แล้ว
ดิ้งน้อย มันบนอัน บ่ถึงบ่ถึง
สิบห้าแล้วโอ้โหนะคะนี่เลย
เจอกันแล้วนะครับนี่
ทำให้ได้นะทำให้ได้นะอ่ะนะ
Salina
โทรศัพท์หล่นไปแล้วค่ะโอ้โห
ฮัลโหลยู
น้องรับไป
มานานแล้วบ่
นะโทรศัพท์หล่นลงไปแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ไม่มี
จับเวลาจ้า
ครั้งที่แล้วเป็น
นี่เลยไม่ได้เดี๋ยวพี่ให้พริกแกงเขียว
โอ
เป็น
หวาน้
เปียวควาย
เลือกเลยค่ะเริ่มเลยค่ะล้วงเลยค่ะหยิบให้พี่ตรงๆอ่ะ
เหรอ ซอยจุ
หล่นนะคะนี่เลยจะได้รับพริกแกงแบบนี้อ่ะคุณพี่เดี๋ยวรับพริกแกงเลยนะคะใครที่ไม่ได้ได้รับพริกแกงยืนก่อนนะเดี๋ยวค่อยไป
โอ้ นี่นี่สแตมป์นี่
เริ่มกี่ทุ่ม
หยิบได้เลยจ้าหยิบได้เลย
แจ้งแจ้ง
ให้ตรงๆอ่ะนั่นแหละนั่นแหละหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมอีกนิดเดียวประคองไว้ประคองไว้เอาตรงๆเอาตรงๆเอานอนตรงๆนะคะอ๋อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่นี่ตรงๆเอาตรงๆ
เอ้ย นี่
ไปแน่จ้าผู้เฒ่า
ตรงตรงตรง นะคะไม่ได้
ไปครับยายครับไป
โอ้เอาเอา
มานัดน้องมันมา
โอ้ดูดีมากค่ะ เวลาพอดีไหมหรือว่าเกินถ้าเกินไม่ได้นะ
วันฮันเลย
ใช่ ได้พอดีเลยจ้า ไปเซ็นชื่อให้หน่อยจ้ารับรางวัล ส่วนใครอยากจะชิมเมนูขนมหวานชิมได้จ้ะคุณพี่เปียกปูนใบเตยแจกฟรีค่ะคุณพี่จ๋าแวะมาชิมก่อนได้นะคะทำบุญกันแล้วนะคะแวะมาชิมขนมหวานจากกะทิอร่อยดีกันได้เลยนะคะเปียกปูนใบเตยนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยแซ่บบ่แซ่บบ่
ด้านหน้านะครับ วันนี้ประชันกันสามงานเนาะ ในเมืองก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แล้วก็ห่างอย่างนี้ไปสิบห้ากิโลบ้านจันเพนนะครับ
เอาก็มาอุ้งอิงนี่แล้ว
อ่า วัดใจกันไปเลยวันนี้นะ
อ้าวไม่ได้ถือเสื้อแขนยาวมา
โอ้ยยูยูโนโน มีอะไรนะครับ
ดู
สามบ้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ สิบห้ากิโล ฟรีตอนนั้นนะ
กินมะหมึกย่างอีก อุ้ยนี่เขามีแถว โชลโบ
ตอนนี้เตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ
กำลังคุยสาวกันเลยข้างหน้าครับ อาจจะเดียวให้ให้ก็ได้นะ
ผมหามั่วได้เบิดแถวนี้นะ
ฮะ
<laughs>
สั่งก็ไข่แม่นนะคะสั่งกับสิไปใส่ชุดคือเขานี่แหละ
บ่โอ้ยมัน
มันดีมา
มันจะบ่ได้ผับคางเกงขึ้นบ่
ไม่ครับเขามีส่วนตัว
โย่ dancing dancing หมอลำ อ่า ตอนนี้เราก็
แล้วนั่งตรงไหนนี่พี่เดียว สาดน้องก็ไม่ได้เอามาเด้
มันไม่มีขายบ่
เออมีในรถอ่ะ โอ้ยนั่งนี่ก็ได้นี่ นี่ก็ฟาง
มันโฟกัสพี่พี่พี่มานั่งพี่มันยังสูงนู่นนะ พี่พี่
นั่งที่สูงสูง
นี่คือเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หมอลำ เงินล้านนะครับ
แล้วเริ่มกี่โมงคะ
น่าจะสามทุ่มสองทุ่มสามทุ่มครับ
เขาเริ่มงาน
แมน
แต่เวทียังไม่เสร็จเลยอ่ะ
อุ้ยแป๊บเดียวพวกนี้เก่งมันมืออาชีพ
รอ
ใช่ เดี๋ยวไปนั่งผมว่าเอาผมว่า
แล้วพี่เดี่ยวมากับใครอ่ะ
มาคนเดียวครับ
เอา
เนาะมีกิ๊กมีกัก
บื้อ
เฮ้ย
หาว่า นี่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 นั่งประมาณนี้ ตรงนี้โมมีโมมีซาด เดี๋ยวค่อยหา
ที่นี่มีมัด
อะไร
มัด
มัด
อ๋อมัดมัดกัด
บ่มี
มัดกัดไม่มี
โอ้มี
บ่มีบ่มี
มีเสือที่รถอ่ะ เดี๋ยวไปเอาเสือ
นี่ครับ
ปกติมีงาน
มาถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับ คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามานะครับ
ไปเมืองบ้านจะเป็นก่อนไปถึงโรงงาน เรามีไปทางใต้
อืม
นี่เหลือตรงเดียว
บ่บ่ได้รับเลี้ยงเด็กเด้อ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อม สำหรับเวทีนะครับ
อันนี้เขาลดน้ำหรือเปล่า
แม่นแม่น
เปียกเปียก
แม่นแม่นคือแปลคือบอกศาสตร์มีบ่
หรือไม่ก็ไปยืมมันมา ไปยืมเสือมันมา
สุดยอดเลยนะครับ ไฟแสงสีระบบเสียงนะครับ ก็มาอัปเดตให้ได้ดูนะครับ พอดีเจอกันแล้วนะครับ ตามหากันทั้งปีนะครับ เพิ่งเจอนะครับ น้องหนูนา ยายสั้น สั้นก๋วยเตี๋ยวหลอด
นี่ไงเรานั่งตรงนี้ก็ได้ มา
เขาจะเหยียบเราเขามาซื้อของนะ
ฮะ
นี่นั่งตรงนี้พอดีมุมมุมดูนะ
ไม่คือถ้าเราซื้อเครื่องดื่มแล้วนั่งได้ เออ
โอ้เก้าอี้นะเก้าอี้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  เนี่ยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ สวัสดีครับ